อวยพรพาเที่ยวครับ วันนี้ พามาเที่ยว วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับรอยพระพุทธบาท นะครับ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ หลายท่านยืนยันว่าเป็นของจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบานนมโค พ่อหญิงดำเคยมาที่นี่ครับตอนธุดงค์ หลวงปู่มั่น นะครับ อาจารย์มั่น นะครับ ภูริทัตเถระก็เคยมาที่นี่ ครับสวยสดงดงาม นะครับ ข้ามไป กราบรอยพุทธบาทนะครับ อย่างที่บอกตะกี้นะครับว่า พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านนะครับ ยืนยัน ในความศักดิ์สิทธิ์ข้างในนี้มีท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
มันงบขึ้นแล้ว ไม่ใช่ของเขา
ท้าวเวสสุวรรณ ก็จะเป็นรายการจอง รุ่นชนะจนสมปรารถนา เปิดจอง9นะครับพิธีพุทธาภิเษก11 สิงหาคม นี่ครับ เรามากราบนะครับ ก็เล่าว่า นะครับสมัยนะครับ พระเจ้าปราสาททองเนี่ยมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ เมื่อก่อนนะครับยังค้นพบไม่เจอ เวลาจะไหว้ รอยพุทธบาทก็ต้องไปถึงลังกาแต่ครั้งนี้พอไปถึงลังกาที่ลังกาเขาบอก ที่เมืองไทยมีนะครับที่ภูเขาสุบรรณบรรพต พระพุทธเจ้าท่านเคยไปประทับรอยพุทธบาทไว้ นะครับก็เลยมาตามหากันนะครับแล้วก็เกิดเป็นตำนานว่าพรานบุญ เห็นกวางนะครับ ที่ถูกยิงแล้วก็ออกมาไม่เป็นไร นะครับหลังจากไปกินน้ำ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ เราก็เลยตามหาก็เลยไปเจอ รอยพุทธบาท นะครับซึ่งอย่างที่บอก พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านยืนยันนะครับว่า นะครับเป็นของแท้นะครับที่พระเจ้าประทานเอาไว้พระราชทานที่ประทานให้กับ นะครับพุทธศาสนิกชนไว้ สวยสดงดงามนะครับมณฑป แล้วก็มาสมัย ของ หลวงพ่อจันมั่นนะครับก็สึกเข้ามาไม่ได้เพราะตอนนั้นปิด นะครับพระจันมั่นวีรเถระนี่ท่านธุดงค์มา แต่ว่าเข้ามาไม่ได้ทางการก็ปิด แล้วก็มาเปิดทีช่วงนี้ สวยสดงดงามจริง สร้างสมัยพระเจ้า ปราสาททองนะ ไปกราบกันก่อนเลย ในส่วนหน้าก็มีพระนารายณ์ทรงครุฑ วันเสาร์นะคนมากันเยอะ อยู่ข้างในบนดบ สร้างตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ สวยนะ กราบพระพุทธบาทนะครับเป็น การนุสตินะครับ รอยนี้อย่างที่บอกนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านยืนยันนะครับว่าเป็นของแท้ นะครับหลวงพ่อปานท่านก็เคยมานั่งสมาธิแล้วปรากฏดาวขึ้นนะครับ3ดวงที่นี่ครับ รอบๆ หยกนะ แล้วที่จะมีคริสตัล วันเสาร์คนมาเยอะนะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับถ้าท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการพาเที่ยวที่ดี จากอวยพรพาเที่ยว ขอบคุณครับ รอบรอบวัดก็มี ขายของนะครับเป็นตลาดย่อยๆแล้วนี่บรรยากาศทั่วๆไป มีตลาดมีอะไรเยอะแยะเลย มีต้นไม้ขายด้วย สารพัดต้น